และนี่คือที่ชูดเบเบเลเวลร้อยทุกคน โอ้เป็นไง ต่อแบตเป็นสามสิบหกโวลต์แล้วนะครับผมเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่านะทุกคนไปเดี๋ยวไปลองดูกัน three two one go โอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย one go shoot และนี่คือที่ชูดเบเบเลเวลร้อยทุกคน โอ้เป็นไง ตัวโคตรใหญ่แถมมีน้ำหนักด้วยเนี่ย หนักกว่าเจ้าตัวที่ทำให้บ่าวอาร์มอีกนะ อันนี้ใส่แบตสี่เซลล์เลยนะทุกคนดูดิโอ้มาลอง test กันนะฮะ โอ้เดี๋ยวมาลองกันดีกว่าทุกคนว่ามันแรงไหมถ้าเกิดว่ามันยังไม่แรงเดี๋ยวเราจะค่อยโมต่อนะมาเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวใช้กับ Phoenix Wing ดูนะครับลองดูดิลองดูดิใช้ได้ไหมมา three two one go shoot หุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเล่นได้อยู่นะ แต่เหมือนจะเบาหรือเปล่า เฮ้ยโอ้ เฮ้ย เฮ้ยใช้ได้อยู่อ่ะ โอ้ ก็ยังไม่แรงว่ะผมว่าสู้ที่ชุดมือยังไม่ได้ว่ะทุกคนโอ้โหมันเบาไปนะทุกคนนะเดี๋ยวลองใช้สาย stamina ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนมันจะหมุนนานหรือเปล่ามา three two one go shoot โอ้นิ่งเปี้ยะโอ้น่าจะน่าจะนานนะนี่เดี๋ยวลองใช้ที่ชูธรรมดาตีดูนะ โอ้ โอ้ ได้ไหมได้ไหม อ้าว <laughs> ตีลงหลุมเลยว่ะผมไอ้บอยอยากเสื้อสายตาว่ะ โอ้ พอยฟินิก ถ้าใช้เป็นสาย stamina ก็น่าจะได้อยู่นะทุกคนแต่ว่าเฮ้ยมันยังไม่แรงว่ะทุกคนมันยังไม่แรงจ้วจ้าดว่ะมันต้องแรงนะแบบพูดทีเดียวแบบอุ้ยจุ๋ม ดูดิ ความรู้สึกคือแบบที่ชูดแบบธรรมดาแรงกว่าเยอะเลยนะทุกคนโอ้โหเสียนะเนี่ยเสียนะเนี่ยได้นี่
เสียใจ
เสียใจว่ะนี่ดูดิ โอ้
เอาเขาอยู่ในหลุมก็ยังไปตีเขา
เอออะไรวะอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นแบตตัวนี้ดูนะครับอันนี้จะเป็นแบตตะกั่วนะครับสิบสองโวลต์มาครับเดี๋ยวมาลองทดสอบดูว่าจะใช้ได้ไหมผมว่าก็น่าจะใช้ได้แหละนะฮะแบตลิโพยังช้าแบตตะกั่วจะขนาดไหนวะเนี่ยเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมอันนี้สิบสองโวลต์สาม สอง หนึ่งไป เฮ้ยใช้ได้ทุกคนแต่ว่าน่าจะเบากว่าแบตลิเธียมนะครับหนึ่ง สอง สาม หุ้ยหุ้ยหุ้ยได้อยู่นะ เออมันจะแรงอยู่นะทุกคน นี่ โอ้ โอ้แต่ผมคิดว่ามันยังเบาอยู่ทุกคนอืมเฮ้ยจะเป็นยังไงวะถ้าเราเอามาอนุกรมกันเป็นยี่สิบสี่โวลต์เออยี่สิบสี่โวลต์น่าจะแรงกว่านี้นะทุกคนเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่ามันจะแรงจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองต่อดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงมันจะไหม้ไหม ผมว่าสำหรับผมผมคิดว่าไม่น่าไหม้ว่ะทุกคนขนาดสีเซลล์มันยังไม่ไหม้เลยนะครับเจ้าตัวนี้โอเคไปเดี๋ยวไปลองดูกัน โอ้ยตอนนี้มีอยู่ยี่สิบสี่โวลต์นะทุกคนโอเคยี่สิบสี่โวลต์เจ็ดสิบเอ็ดได้อยู่ได้อยู่มาเดี๋ยวมาลองดูกันจะระเบิดไหมวะโอเคพยายามอย่าให้สายไฟมันจ้ำกันนะครับมาทดสอบ อุ้ยอุ้ยมันแรงขึ้นว่ะทุกคนดูดูดู เวอร์เวอร์ลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะจะแรงจริงหรือเปล่า three two one go อุ้ย อุ้ยแรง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  ผมรู้สึกเหมือนแรงขึ้นนะครับทุกคน โอ้ โอ้ ชุดเครื่องน่าจะชนะนะดูทรง เรียบร้อยแบ โอ้ย เอา โอ้ยโอ้ยช่วยช่วยออกมาช่วยออกมาว่าเรียบร้อยแบ ไม่ผ่านว่ะ
แพ้
แบโอเคทุกคนแล้วตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อแบตเป็นสามสิบหกโวลต์แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่าทุกคนไปเดี๋ยวไปลองดูกันมาทดสอบกันเลยนะครับอันตรายนิดนึงนะครับน้องๆหนูๆห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่การทดลองเฉยนะครับผมสามสองหนึ่ง โอ้โหโคตรแรง โอ้โห โอ้จะออกลายอย่างเดียวเลยว่ะ เฮ้ยเล่นง่ายขึ้นนะเนี่ยโห พอไฟแรงโอ้โห โอ้ยเบิร์ดเองเลย <laughs> มาลองตัวนี้กันบ้างนะครับ โอ้ โหสนามโยกอ่ะ ลองชูดมือดิ โอ้เรียบร้อย โอ้ชูดมือช้าป่ะคือตัวนี้นะมันต้องเล่นสองคนนะครับไม่งั้นมันจะไม่ทันกันนะอุ้ยแต่แรงว่ะเออสามสิบสองโวลต์โคตรแรงเลยทีแรกผมจะใช้ตัวนี้นะทุกคน <laughs> ว่าจะแรงเกินไปไหมวะเออผมเสียวมันจะแรงเกินไปดิทุกคนนะแต่ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าผมใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าได้เอาไปแข่งข้างนอกเดี๋ยวค่อยเอาตัวนี้ไปนะครับทุกคนเออเบาอาร์มเจอหน่อยวะล่ะเบาอาร์ม <laughs> ให้แรงนะเอาเอาใช้ได้เลยทุกคนนี่มันต้องเล่นสองคนนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่ามันจะ work หรือเปล่าไป มาครับทุกคนตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะมา สามสองหนึ่งไป เอา
เอ้า
โอ้ อะไรอ่ะ สามสองหนึ่งไป โอ้ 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 เฮ้ยแรกๆที่ผมเล่นอ่ะโคตรแรงเลยนะ เอ้ยอุ้ยก็ได้อยู่เด้ ไป
Oh shit.
<laughs> ลงหลุมทำไมแรงๆอ่ะ เอ้าชนะนั่นน่ะ สามสองหนึ่งไป เฮ้ย อ้าวชนะอีกแล้ว two one go shoot โอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้ เรียบร้อยสปินว่ะ Three two one go shoot โอ้โอ้ โอ้เว้ย โอ้ hell man โอ้ hell man เฮ้ยผมโดนตีออกสนามเลยทุกคนโคตรโกง
Oh shit.
Three two one go โอ้ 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 โอ้รู้วิธีเล่นแล้วรู้วิธีเล่นแล้ว โอ้กระเด้งออกเลยว่ะ
Oh shit.
ระวังมันตอกตานะครับ ระวังมันตอกตานะวัยรุ่น มาผมรู้วิธีเล่นแล้วทุกคนผมรู้วิธีเล่นแล้วมันต้องเคาะเว้ย มา Three two one go shoot เฮ้ย เฮ้ย
Oh shit.
โอ้ วิธีออกสนามเลยว่ะ โอ้โห โหมันจะรุนแรงขนาดนี้นะ เรียบร้อย Three two one go shoot
Oh shit.
เดี๋ยวผมจะใช้ดานบัสเตอร์นะผมโอ
อะไรนี่
้ แต่งครับอันนี้แต่งครับ
คืออะไรนี่
มันคือขี้กระลืนนะครับผม โอ้ Three two one go shoot โอ้ ดานบัสเตอร์โคตรแรงมาขออีกรอบนึงได้ไหม เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไป อุ้ยขนาดขนาดแป๊บเดียวยังแรงขนาดนี้ทุกคนดูดิอู้อันตรายนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเอ่อเป็นเป็นแบบตีหนึ่งเลยนะผม
ตีสองได้ไหม
ไม่ได้ครับ เป็นไงครับที่ชุดไฟฟ้าเลเวลร้อยโอ้โหโคตรตึงและเล่นได้นานด้วยนะโอ้โหไม่มีร้อนอ่ะทุกคน
Oh shit.
เฮ้ยถ้าใส่แบตสี่สิบแปดโวลต์ผมว่าจวดจ้าเลยตัวเนี้ยถ้าบ่าวอาร์มดูอยู่นะถ้าอยากเจอก็เม้นมานะบ่าวอาร์มเดี๋ยวเสิร์ฟถึงที่ <laughs> ดู แบตบ่าวอาร์มกับแบตผมมันคนละแบบกันเลยนะดู <laughs> นี่โคตรใหญ่ดูดิ เออเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
มันมืดนะมากันมาทาง
เจอกันเดี๋ยวเจอ กัน
Oh shit.
โอ้ เอาเรื่อง
Wow.